ไม่ว่าคุณจะเป็นอยู่ที่ไหนสถานะอะไรหรือเพศอะไร คุณก็สามารถแพ้ผ้าอนามัยได้ ผ้าอนามัยดีๆหรือว่าผ้าอนามัยที่มันดีต่อสุขภาพของเราอะทำไมมันถึงต้องแพงแบบจับต้องไม่ได้ ก็คือตอนที่เราเริ่ม ira คือแบบ มันเกิดมาจาก ความรู้สึกหงุดหงิดของเราอะว่าแบบทำไมฉันต้องทนใช้ของแบบนี้ทำไมถึงไม่มีทางเลือกที่มันดีกว่านี้แล้วทำไมฉันถึงพูดเรื่องนี้ไม่ได้ เราต้องการที่จะสร้างอะไรขึ้นมาที่มันมา touch pain point ต่างๆ ที่เรามีที่เรา passion นะคะเพศหญิงทุกคนมีประจำเดือน และมันเป็นปัญหาที่อยู่กับเรามาตั้งแต่มีมนุษยชน แต่ว่ายังไม่มีใครมีนวัตกรรมใหม่ๆที่มันตอบโจทย์ได้เยอะขึ้น แล้วเราคิดว่ามันยังมีสอง extreme อยู่ทุกวันนี้คือแบบพลาสติกหมดเลยล้วนๆหรือเป็นผ้าอนามัยแบบซักได้หรือว่าเป็นถ้วยอนามัย ซึ่งเรารู้สึกว่าบางคนอ่ะมันอาจจะไม่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของเรา มันควรที่จะมีทางเลือกตรงกลางหรือเปล่าสำหรับใครที่ต้องการให้มันสะดวกสบาย แต่อาจจะไม่ได้ zero waste ซึ่งเราคิดว่าอันเนี้ยเป็นอะไรที่มันตอบโจทย์เรา แล้วเราอยากจะเพิ่มทางเลือกใหม่ให้กับคนไทยด้วยค่ะ ความจริงตอนที่ทำขึ้นมาแบรนด์ reference เราทั้งทุกอย่างอ่ะไม่คือไม่ใช่เกี่ยวข้องเลยคือแบบร้านอาหารมั่งของสแกนอะไรเงี้ยแล้วแบบแบรนด์แบบสกินแคร์แบบไม่เกี่ยวเลย แต่ว่าเรามี concept ในหัวว่าเราต้องการผ้าอนามัยที่มันหน้าตาแบบนี้ ผ้าอนามัยของเรานะคะ แบบมีความ genderless แล้วก็ minimal design วางไว้ตรงไหนก็ได้ไม่ต้องซ่อน ผ้าอนามัยควรที่จะเป็น สิ่งของที่มันเป็นสำหรับของทุกคนนะคะไม่จำกัดเพศ เพราะเราคิดว่าไม่ว่าคุณจะเป็นเพศอะไรคุณก็มีประจำเดือนได้ และไม่ใช่แบบผู้หญิงทุกคนที่มีประจำเดือนเราเลยคิดว่าเราควรที่จะทำแบรนด์ที่ไม่ต้องมีของอะไรฟรุ้งฟริ้งมาเติมเต็ม แต่สุดท้ายแล้วคือมีแค่สิ่งของที่มันแบบข้อมูลที่มันจำเป็นเท่านั้น คือทำมาจากอะไรใส่เพื่ออะไรและมันคืออะไรเท่านั้น คนที่จะเหมือนทิชชู่มันคือของจำเป็น สังเกตได้ว่าเราอ่ะจะมีเขียนเลยว่าแบบกี่เปอร์เซ็นต์ที่แบบย่อยสลายได้นะคะ ข้างหลังนะคะก็จะเขียนเลยว่าแต่ละชั้นนะทำมาจากอะไร เพราะอะไรถึงใส่ลงไปบ้าง คนเขาจะได้รู้เลยว่าโอเค ส่วนประกอบเรามีอะไรบ้าง เพราะทุกวันนี้ลุงรู้สึกว่า เวลาเราไป shelf แล้วแบบไปนั่งหาโอเค แต่ละอันทำมาจากอะไรแบบมันค้นนานมากกว่าจะเห็นแบบบางทีต้องเอาเลขอย.ไปหาเลยว่ามันแบบมีอะไรบ้างก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยควรที่จะมีข้อมูลแบบเนี้ยแล้วข้างในนะคะก็จะสีแดงแบบ ฉูดฉาดเลยค่ะ เราอยากจะให้ทุกคนเปิดมาแล้วเห็นแล้วอ้าว สีแดงประจำเดือนเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็แบบอาจจะมาเทียบกับผ้าอนามัยแบบของตัวเองได้เลยว่าอุ้ยสีประจำเดือนของฉันสีอะไร แล้วก็ข้างในนะคะ ก็จะเป็นผ้าอนามัยของเราแบบคลีนขาวสะอาดนะคะ เราอ่ะเลือกที่จะไม่ใส่พลาสติกตรงนี้ด้วยที่มันแปะๆคิดทุกกระบวนการมากๆ เพราะว่าเราไม่อยากให้มันมี extra waste ขึ้นมา ตัวข้างบนสุดอ่ะมันทำมาจากใยไม้ไผ่อ่ะมีความนุ่มลื่นมากๆ ไม่เหมือนใยพลาสติกที่เป็นใยสังเคราะห์ ตรงกลางก็คือทำมาจากเยื่อไม้ที่แบบมันมีความนุ่มนิ่มอยู่แล้ว แล้วก็ชั้นล่างสุดทำมาจากไบโอพลาสติกคือ พี แอล เอ กับ พี แบต ซึ่งตัวเนี้ยก็จะสามารถย่อยสลายได้เหมือนกันค่ะ อันนี้คือสำหรับตกขาวคือ บางคนอ่ะถนัดใส่อันนี้ทุกวันเลยด้วยซ้ำเพราะว่าบางทีเขาอาจจะมีเมนแบบกระปิดกระปอย หรือว่าบางทีเขาแบบเหมือนยังไม่แน่ใจว่ามันจะมาหรือเปล่า เขาก็จะเริ่มแบบใส่ panty liner เลย อันนี้นะคะก็คือเป็นแบบผ้าอนามัยแบบกลางวันแต่แบบมาน้อยแบบบางหน่อย แล้วก็อันนี้นะคะเป็นแบบผ้าอนามัยกลางคืน อันนี้ก็คือ กระเป๋าจิ๋มที่เราทำขึ้นมาเอาไว้เก็บผ้าอนามัย ตัวจิ๋มของเราก็จะมีหลายหลายสีด้วยนะคะ เพราะว่าแบบรู้สึกว่าแบบแคนแต่ละอันมันมีคนละสี ตอนแรกที่ทำขึ้นมานี่คือเย็บโดยแบบแม่แม่ชาวมงเขาบอกว่าเย็บยากมากตรง clitoris แล้วเราบอกว่าจะต้องมี clitoris นะคะ ถ้าไม่มีไม่ได้ ทุกๆการตัดสินใจตอนที่เราทำแบรนด์นะคะ เราจะกลับไปคำถามเดิมเลยว่าโอเคเราทำแบรนด์นี้ขึ้นมาทำไม แล้ว mission ของเราคืออะไรบ้าง เพราะฉะนั้นเราเลยรู้สึกว่าการที่ ผ้าอนามัยดีๆหรือว่าผ้าอนามัยที่มันดีต่อสุขภาพของเราอะทำไมมันถึงต้องแพงแบบจับต้องไม่ได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นอยู่ที่ไหนสถานะอะไรหรือเพศอะไร คุณก็สามารถแพ้ผ้าอนามัยได้ เพราะฉะนั้นเราเลยตัดสินใจที่ว่าเราอยากจะไปทำผ้าอนามัยแบรนด์นี้ขึ้นมาที่แบบมันอาจจะไม่ได้ทำให้เราแบบมี margin ที่มันสูงมาก แต่ว่าเราอยากจะให้มันไม่ถึงร้อยบาท เพราะเราต้องการให้ผ้าอนามัยที่ดีอ่ะมันจับต้องได้สำหรับทุกๆคน เราอะคิดว่า human rights equals period rights มันเป็นเหมือนสิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษย์เลย ที่ควรที่จะเข้าถึงผลิตภัณฑ์ที่มันทำให้เราใช้ชีวิตได้ราบรื่นนะคะ และนั่นก็คือสาเหตุที่เรามีการทำ บี ทู บี ด้วยค่ะ ก็คือแบบอยากจะ push ให้ผ้าอนามัยเป็นสวัสดิการมากขึ้น และให้มันอยู่ในทุกๆที่จริงๆ ตั้งแต่เริ่ม ira ขึ้นมาเราบริจาคผ้าอนามัยไปประมาณ สี่แสนเจ็ดหมื่น กว่าแผ่น ตรงนี้มันเป็นตัวชี้วัดที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราอะได้ตอบโจทย์ที่เราทำไมถึงเริ่ม ira ขึ้นมาแล้ว รุ้งอยากให้ทุกคนออกมาเปิดใจเรื่องประจำเดือน เรื่องปัญหาสังคมต่างๆ ที่เราพูดถึงก่อนหน้านี้ และอยากให้เรื่องประจำเดือนอะเป็นบทสนทนาที่ ไปกินหมูกระทะกับเพื่อนแล้วคุยได้ ทุกวันนี้เวลาไปเที่ยวไปกินข้าวกับเพื่อนที่ไหนแล้วทุกคนจะชอบมาอธิบายฉันฟังตลอดว่าชีวิตเซ็กส์ของมันเป็นยังไง ชีวิตประจำเดือนของมันเป็นยังไง แล้วเราก็แบบเออการที่เรารู้สึก ว่าเอ้ยเป็นคนที่เพื่อนเราสามารถมาคุยได้แล้วแบบรู้สึก comfortable ตรงเนี้ยเราก็แค่นี้เราก็รู้สึกว่ามันเป็น step แรกของการเปลี่ยนแปลงสังคมแล้วอะค่ะ